Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ICST I Can Speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีให้กับคนไทยนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอพิเศษสำหรับผู้เริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะคะ หลายคนนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการออกเสียงตัวนี้นะคะ คือหลายคนอาจจะไม่มั่นใจว่าตัวนี้เห็นตัวนี้ปุ๊บจะออกเสียงยังไงนะคะ มารู้จักกันก่อนเลย มาทำความรู้จักกันก่อน ตัวนี้นะคะในภาษาตุรกีเราเรียกว่า yumuşak G yumuşak แปลว่า นุ่มๆเบาๆนะคะ นุ่มนะคะ ซึ่ง เอาจริงๆแล้วนะคะ ตัวนี้เราไม่ออกเสียงให้เขานะคะ แต่อาจจะทำให้ คำคำนั้นนะคะ เสียงมันยาวขึ้นนะคะ พูดแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ มาดูตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ ตัวอย่างแรกที่ซีมจะยกตัวอย่างให้ก็คือชื่อนะคะ เป็นชื่อผู้ชายภาษาตุรกีนะคะ เป็นชื่อผู้ชายนี่ สังเกตว่า yumuşak G อยู่ตรงกลางเลยระหว่างตัว O กับตัว U นะคะ O yumuşak G U แล้วก็ Z ตัวนี้นะคะ เราออกเสียงยังไง ออกเสียงว่า Oz Oz สังเกตนะคะ ตัวนี้คือตัว Z นะคะ Z Oz ตัวนี้ไม่ออกเป็น Ogus หรือว่า Og อะไรอย่างเงี้ยไม่ออกนะคะ ไม่ออกเลย silent เสียงให้เขานะคะ ออกเสียงอีกรอบนึงค่ะ Oz เป็นชื่อผู้ชายนะคะ ชื่อภาษาตุรกี ต่อมาอีกชื่อหนึ่งนะคะ ตัว U yumuşak G U แล้วก็แรนะคะ U yumuşak G U แร ออกเสียงยังไง ตัว U ก็คือ U นะคะ U ปกติเลยนะคะ แล้วก็ เวลาเขียนอาจจะต้องเขียนตัวกอไก่นะคะ เพราะว่าตัวเกนะคะ ตัวแกเนี่ยเราก็จะใช้ ตัวกอไก่นะคะ แล้ว yumuşak G เนี่ยอาจจะเป็นกอไก่การันให้อาจเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าเราไม่ออกเสียงให้เขาใช่ไหมคะ แล้วก็ตัว U แล้วก็แรนะคะ เป็นตัวสะกดของคำนะคะอ่ะคราวนี้จะออกยังไง ออกเป็นอูนะคะ มันคืออูแล้วก็อูมา และแต่ว่าเราไม่ออกแบบอูอูนะคะ มันไม่ใช่คำแบบว่าต้องอ่านทีละคำแบบนั้นในแบบภาษาไทยนะคะ คำนี้เราอ่านไปเลยค่ะอู อู อ่านออกเป็นพยางค์เดียวนะคะอูนะคะ แต่ว่ายาวขึ้น อูนะคะ ก็เป็นชื่อผู้ชายในภาษาตุรกีนะคะคำต่อมาตัวอย่างต่อมานะคะ นี่อาจจะเป็นหลายหลายคนดูคำนี้แล้วอาจจะกลัว เอ๊ะ อ่านยังไง ทำไมมันดูหน้าตาแปลกประหลาดอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็มีปัญหาสำหรับผู้เริ่มต้นเหมือนกันนะคะ ตัว u u นะคะ นี่มีตัว u ทั้งสองตัวเลย และมี yumuşak G อยู่นะคะ yumuşak G ก็อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะ ว่าไม่ออกเสียงแต่ทำให้คำคำนั้นอะเสียงยาวขึ้นนะคะ คำนี้อ่านว่า düğün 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 แปลว่างานแต่งงานค่ะ คำต่อมาที่ซีมเอามาใช้นะคะ มาเป็นตัวอย่างก็คือคำว่า นี่นะคะ yumuşak G อยู่ข้างหลัง อ่านออกเสียงว่า dağ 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 นะคะ แปลว่า ภูเขานะคะคำต่อมา นี่นะคะคำนี้นะคะ แทอือแล้วก็ yumuşak G อ่านว่าทือ ทือ ทือ แปลว่าเข็มโครเชต์พวกนี้นะคะ เข็มถักโครเชต์ต่อมามีเข็มถักโครเชต์ไปแล้วก็ลองดูคำนี้นะคะ นี่ มีตัว e แล้วก็มีตัว yumuşak G n e นะคะ iğne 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 แปลว่าเข็มฉีดยาค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดในการออกเสียงนะคะ ซึ่งมันก็มีหลายๆคำนะคะ ที่จิมไม่ได้เอามาเป็นตัวอย่างให้นะคะ ก็ลองออกเสียงกันดูนะคะว่าน่าจะออกประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญคือออกเสียงบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆนะคะ จะทำให้เราออกเสียงได้ถูกต้องแล้วก็คล่องขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่เป๊ะ 100%นะคะ เราไม่ใช่เจ้าของภาษาแต่อาจจะใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะคะ จิมจะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ Hoşça kal บ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ